คณิคิตตี้สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะนำเสนอการตั้งชื่อให้กับจุดที่มีพิกัดเป็นคู่อันดับ x y ในแอปพลิเคชัน Desmos เมื่อเราป้อนสมการหรือฟังก์ชันให้เครื่องคิดเลข เครื่องคิดเลขจะร่างกราฟและบอกจุดพิกัดสำคัญของกราฟนั้นด้วยจุดสีเทา ตัวอย่างเช่น เราจะทดลองพิมพ์สมการ ขออภัยครับ ฟังก์ชัน f x เท่ากับ x กำลังสองลบหนึ่ง เราจะพบว่าปรากฏจุดสีเทาอยู่สามจุด นั่นก็คือ จุดพิกัดที่ตัดแกน x ลบหนึ่ง ศูนย์ และหนึ่ง ศูนย์ และจุดพิกัดที่เป็นจุดยอดของกราฟ คือ ศูนย์ ลบหนึ่ง ตัวอย่างเพิ่มเติม เมื่อเราพิมพ์ฟังก์ชัน gx เท่ากับ x ลบหนึ่ง เราจะพบว่าปรากฏจุดสีเทาอยู่สองจุดก็คือพิกัดที่ตัดแกน y ก็คือพิกัด ศูนย์ ลบหนึ่ง และจุดที่กราฟตัดแกน x ก็คือพิกัด หนึ่ง ศูนย์ เมื่อเราร่างกราฟทั้งสองเส้นพร้อมกัน เราก็จะพบว่ามีจุดสีเทาเกิดขึ้นอีกสองจุด ก็คือจะซ้อนทับกับจุดที่พิกัดตัดแกน x กับแกน y นะครับ ก็คือพิกัด ศูนย์ ลบหนึ่ง และพิกัด หนึ่ง ศูนย์ ซึ่งเป็นจุดตัดของกราฟทั้งสองนั่นเอง แต่ข้อสังเกตก็คือ เมื่อเรานำเมาส์ไปชี้หรือคลิกที่อื่น ค่าพิกัดที่เราต้องสนใจนั้นจะหายไป ถ้าเราต้องการให้พิกัดนี้คงอยู่ เราก็จำพิกัดนั้นไว้ แล้วก็มาพิมพ์ในช่องสมการ ตัวอย่างเช่น เราต้องการให้จุดหนึ่งศูนย์ยังคงอยู่ตลอด เราก็มาคลิก แล้วก็พิมพ์วงเล็บเปิด หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็วงเล็บปิด จะปรากฏจุดพิกัดสีม่วงขึ้นมาตรงตามกับช่องสมการที่เราพิมพ์ไป แต่ว่าจะยังไม่ปรากฏป้ายกำกับ ให้เราคลิกที่ป้ายกำกับ ก็จะปรากฏพิกัดของจุดที่เรากำหนดไว้ หากเราต้องการให้ป้ายกำกับแสดงชื่อหรือคำบรรยายอื่น เราก็สามารถพิมพ์ในช่องว่างหลังคำว่าป้ายกำกับได้ ตัวอย่างเช่น เราจะทดลองพิมพ์คำว่าจุดตัดกราฟ ก็จะปรากฏคำบรรยายขึ้นในตำแหน่งเดียวกันกับพิกัดที่เรากำหนดไว้ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ